สวัสดีครับ ทุกท่าน คลิปนี้นะครับก็อยากจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง พอดีมีคอมเมนต์เข้ามานะครับแล้วผมเองผมก็อยากจะตอบคอมเมนต์นี้ เพราะว่าคอมเมนต์นี้กล่าวหาว่าผมเนี่ย นะครับตามืดบอด นะครับก็มัวแต่ไปหลงหลับหูหลับตาเชียร์พรรคเพื่อไทยนะครับโดยที่ ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรนะครับรวมทั้งคนที่สนับสนุนเพื่อไทยเนี่ยเป็นคนที่หูหนวกตาบอดว่างั้นเถอะตามืดบอด ผมอยากจะบอกคุณนะ สำคัญที่สุดนะ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างว่าใครกันแน่ที่ตามืดบอด ระหว่างคุณที่เป็นติ่งก้าวไกลกับผมเนี่ย ซึ่งเป็น เอฟ ซี เพื่อไทยแล้วกันนะครับ อันดับแรกนะ สิ่งที่ สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือวันนี้คุณเห็นอะไรที่ชัดเจนกับพรรคก้าวไกลบ้าง หนึ่งที่เราเห็นเนี่ยก็คือนโยบายที่หลอกลวงชัดเจนที่ไม่สามารถทำได้จริงถูกไหมครับ อันนี้ไม่ต้องมาพูดถึงเรื่องอื่นนะ อันดับแรกก่อนเท่ากับว่าเด็กพวกนี้ไม่มีประสบการณ์เอาอย่างนโยบายที่เสนอตอนที่จะจัดตั้งรัฐบาลร่วมกับเพื่อไทยเนี่ย มันฟ้องอะไรและมันบอกอะไรบ้าง สิ่งสำคัญที่สุดเลยคือ การจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยที่พยายามที่จะทำนโยบายต่างๆเนี่ยร่วมกับเพื่อไทยเนี่ย เพื่อไทยมีงบห้าแสนล้านนะครับทำเงินดิจิตอล ก้าวไกลก็มีงบนะครับประมาณรวมๆทั้งสิ้นแล้วประมาณเจ็ดแสนล้านนะครับถึงจะทำงบประมาณได้ ก็สุดท้ายก็ถูกตีตกสุดท้ายตัวเองก็สารภาพเองว่าไม่สามารถทำได้นะครับในระยะเวลาร้อยวัน ทำได้นะครับหลังจากนี้สี่ปีก็คือพอหมดความเป็นรัฐบาลถึงจะทำได้ประมาณนั้น สิ่งที่พรรคก้าวไกลโกหกประชาชนสิ่งที่พรรคก้าวไกลพยายามทำเนี่ยหรือสร้างภาพตัวเองว่าเป็นคนรุ่นใหม่ มันทำให้เราเห็นว่าหนึ่งไม่รอบคอบ สองคิดไม่ถี่ถ้วน และไม่สามารถทำได้จริง เท่ากับว่านโยบายของก้าวไกลก็คือหลอกประชาชนก็คือหลอกคุณแหละ แทนที่คุณจะบอกตัวเองว่าตัวเองตามืดบอดนะคุณมาบอกว่าคนอื่นตามืดบอดเนี่ยมันอะไรกันแน่อะต่อมาอันดับสองเรื่องที่สอง การแก้โครงสร้างประเทศ ที่บอกว่าจะแก้โครงสร้างประเทศแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองสุดท้ายแก้ก็แก้ไม่ได้ แล้วนโยบายหลักของตัวเองเรือธงของตัวเองก็ถูกตีตกโดยศาลรัฐธรรมนูญซึ่งหมายความว่า ศาลรัฐธรรมนูญก็ตีตกว่า ไม่ให้ขับเคลื่อนเรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสอง ใครกันแน่ที่พาตัวเองไปสู่จุด จนอับจนมุมตรงนั้น ก็คือก้าวไกลถูกไหมครับก้าวไกลรู้ทั้งรู้ว่าตัวเองอะทำไม่ได้แล้วจะถูกสกัดขัดขวาง แต่ก็ทำเป็นเหมือนกับว่าเฮ้ยผมจะผมอยากแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองนะทั้งทั้งที่มาตราหนึ่งหนึ่งสองมันไม่ใช่สิ่งที่จะต้องไปแก้ หลักการผมมีนะถ้าเกิดคุณฟังเนี่ยคุณฟังช่องสภาภาคประชาชนเนี่ยผมจะเสนอสภาภาคประชาชนตลอดแต่ถ้าเกิดคุณเผอิญว่าหลงเข้ามา คุณก็อาจจะไม่รู้รายละเอียดถ้าอยากรู้รายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องความเปลี่ยนแปลงหรือแก้โครงสร้างประเทศเนี่ยคุณลองไปฟังสภาภาคประชาชนดู แนวทางของสภาภาคประชาชนเนี่ยมันคนละเรื่องเลยนะ เรื่องนี้ก็เป็นการหลอกเรื่องของการแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองก็หลอกประชาชนให้หลอกเยาวชนให้มาหลงเชื่อว่านั่นคือการแก้โครงสร้างแต่จริงๆก็คือการหลอก เพื่อที่จะให้เกิดความวุ่นวาย เพราะฉะนั้นไอ้คนที่มืดบอดคือพวกคุณที่ไม่ยอมลืมตาอ้าปากอ่ะ ผมมองผมพูดไปอีกนะอีก step หนึ่ง step ที่มันกว้างกว่านั้น step อันเนี้ยที่พูดเนี่ยมันอาจจะแคบมันเป็นเฉพาะพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกล step ที่สองคือ สิ่งที่พรรคก้าวไกลยอมที่จะไปเป็นฝ่ายค้าน สาเหตุเพราะว่าไม่ยอมถอยมาตราหนึ่งหนึ่งสองสวก็ไม่ยกมือให้เมื่อไม่ยกมือให้เนี่ย ก้าวไกลเสนอว่าให้พรรคเพื่อไทยกับก้าวไกลสองพรรคเนี่ยยอมไปเป็นฝ่ายค้านด้วยกัน เพื่อที่จะให้คนทั้งประเทศรออีกสิบเดือนเพื่อให้สวหมดอายุ แล้วโหวตตัวเอง คุณลองมาคิดถึงสภาพที่คนไทยทั้งประเทศเขาฟังดูสิ แล้วเขาเห็นปฏิกิริยาของก้าวไกลเนี่ยมันจะขนาดไหน ความรู้สึกเป็นยังไง อันนี้ความรู้สึกของผมนี่โอ้โหทำไมมันโคตรเห็นแก่ตัวขนาดนี้วะ ยอมให้คนไทยอดอยากยอมให้ประเทศเกิดสูญญากาศสิบเดือนเพื่อที่วันเพื่อที่อีกสิบเดือนข้างหน้าตัวเองจะได้เป็นรัฐบาล แล้วยอมให้ประชาชนยอมให้เผด็จการเนี่ยยอมให้เผด็จการเนี่ยบริหารประเทศต่อไปคือไม่ว่าป้อมไม่ว่าประยุทธ์ก็แล้วแต่เนี่ยเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยแล้วทำให้เสถียรภาพของรัฐบาลไม่มีเมื่อเสถียรภาพของรัฐบาลไม่มีนั่นหมายความว่าอาจจะมีการยุบสภาเลือกตั้งใหม่ แล้วตัวเองก็หวังว่าคือเกมของก้าวไกลณตอนนั้นหวังว่ามันเดินไม่ได้มันต้องมีการยุบสภาถ้าป้อมไปไม่ไหวประยุทธ์ไปไม่ไหวตอนนั้นนะถ้าฝั่งนั้นเข้ารวมกันเองเนี่ย ไปไม่ไหวเกิดการยุบสภา พอเกิดการยุบสภาก้าวไกลเจาะเพื่อไทยไว้แล้วไงเจาะขาเพื่อไทยไว้แล้ว ความหมายของก้าวไกลคือเฮ้ยเดี๋ยวยุบสภาแน่คนยังไงรอไม่ถึงสิบเดือนแน่พอยุบสภาเสร็จปุ๊บเสร็จฉันฉันได้เสียงข้างมากแน่เพราะฉันซัดเพื่อไทยไว้น่วมแล้ว มันก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นไอ้ความเจ้าเล่ห์ของก้าวไกลเพื่อไทยเขาก็รู้ทันไอ้พวกคุณต่างหากที่ตามืดบอดไม่รู้ทันไง เพื่อไทยเขารู้ไงเขารู้ว่าเกมของก้าวไกลจะไปยังไง เขาก็จึงผละออกไงเขาเรื่องอะไรจะไปเป็นเครื่องมือของก้าวไกลไม่มีความจำเป็นก้าวไกล ก้าวไกลมีอะไรก้าวไกลเป็นอะไรกับเพื่อไทยคนละเรื่องครับคนละพรรคแนวทางอุดมการณ์ก็ต่างกัน ถูกไหมครับ คุณไม่ต้องมาอ้างหรอกว่าฝ่ายนั้นเป็นเผด็จการฝ่ายนั้นเป็นอนุรักษ์นิยมแล้วคุณเป็นประชาธิปไตยผมยังไม่เห็นความเป็นประชาธิปไตยในพรรคก้าวไกลเลย สุดท้ายโครงสร้างต่างๆก็มาจากนโยบายของพรรคอยู่ดีทุกพรรคมันก็เป็นอย่างนั้นในประเทศไทย ก้าวไกลก็เฉกเช่นเดียวกันเอาแล้วถ้าเกิดคนที่เขามองไม่เห็นเนี่ย อย่างเหมือนคารมพลพันกลางเนี่ยที่ตอนนี้ไปอยู่ภูมิใจไทยเขาพูดยังไง เขาก็บอกว่าแล้วที่เขารับก้าวไกลไม่ได้เพราะก้าวไกลต้องการที่จะเล่นเรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสองเขาก็เลยลาออกไง ก็นั่นไงจุดประสงค์มันชัดเจนถูกไหมครับหลักฐานมันก็มีคนที่ออกไปเขาก็ยืนยันแล้วทุกคนที่ออกจากก้าวไกลเขาก็ยืนยันว่าเขารับไม่ได้กับกับแนวทางของการยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสอง ก็คือการล้มสถาบันถูกไหมครับ มันก็เห็นชัด อันนี้พวกคุณถูกหลอกนะพวกคุณยังตามืดบอดไปคิดว่าเฮ้ยก้าวไกลจะทำได้จริงมันทำไม่ได้จริงหรอกครับก้าวไกลรู้ตัวเองว่าทำไม่ได้จริง แต่สิ่งสำคัญที่สุดเนี่ย มันสำคัญตรงไหนรู้ไหม สิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่าผมผมไม่เอาก้าวไกลเลย จริงๆตอนอนาคตใหม่ผมชอบมาก แล้วก็ผมถือว่าเนี่ยคือ คือเป้าหมายใหม่คือ การเมืองใหม่จริงๆจากก้าวไกลจากอนาคตใหม่นะตอนนั้นนะ แต่พอมาเป็นก้าวไกลคนละเรื่องเลย คนละเรื่องคนละอย่างยิ่งมาโจมตีเพื่อไทยยิ่งมาเห็นแก่ตัวเรื่องสิบเดือนให้ประชาชนรอก่อนเพื่อที่ตัวเองจะได้เป็นนายกโดยเฉพาะพิธา คือคนมันต้องเห็นตัวเห็นแก่ตัวขนาดไหนที่ยอมให้คนไทยประเทศทั้งประเทศเนี่ยอดรอตัวเองอย่างเดียวเท่านั้น ผมถึงชื่นชมพรรคเพื่อไทยว่าเออใครจะด่ากูยังไงก็ช่างมันเถอะ แต่เพื่อให้ประเทศเดินต่อยอมจับมือกับฝั่งนั้นทั้งทั้งที่ฝั่งนั้นเป็นคนรัฐประหารตัวเองนะ ทั้งทั้งที่ฝั่งนั้นเป็นคนที่รัฐประหารตัวเองนะก็ยอมจับมือก้ำกลืนฝืนทนให้ประเทศเดินต่อให้ได้ เพื่อไทยเสียสละขนาดเนี้ยความรู้สึกผมเนี่ยโหผมรู้สึกว่าเออเฮ้ยเพื่อไทยทำถูก เพื่อไทยต้องทำอย่างเนี้ยเพื่อประชาชนถ้าพรรคเพื่อไทยเลือกไปจับมือกับ ก้าวไกลณวันนั้นเนี่ยผมคิดว่าวันเนี้ยผมเลิก ผมเลิกสนับสนุนเพื่อไทยนะแล้วผมก็เป็นคนประกาศด้วยนะ ผมเป็นคนพูดเองผมออกคลิปมาแรกๆเลยแล้วทุกคนหลายๆคนก็ต่อต้านคนเสื้อแดงตอนนั้นเนี่ยก็ต่อต้านผมพอสมควร เรื่องที่ว่าเฮ้ยถ้าพรรคเพื่อไทยไปรวมกับก้าวไกลแล้วผมเนี่ยจะผมจะยุติบทบาทในการสนับสนุนเพื่อไทยเลยนะ ให้ผมประกาศเลยผมเป็นคนแรกเลยที่ผมกล้าประกาศอย่างนี้เลยนะ ทุกคนก็มองเฮ้ยก้าวไกลกับเพื่อไทยเป็นฝ่ายประชาธิปไตยต้องรวมกันสิต้องไปด้วยกันสิทุกคนก็ด่าผมแต่สุดท้ายมาวันนี้เป็นยังไงครับ ในสิ่งที่ผมทำวันนั้น ตอนที่ผมทำนั้นทำอยู่ใน TikTok นะแรกๆเลยที่ผมไม่เห็นด้วยกับการที่ก้าวไกลร่วมกับเพื่อไทย แล้วสุดท้ายมันก็เป็นอย่างที่ผมพูดเป๊ะเลย ทุกอย่างมันเป็นแบบนั้นเลยเพราะเราเห็นมาแล้วไง แต่คนที่โลกสวยคนที่โลกสวยก็คิดว่าเฮ้ยก้าวไกลกับเพื่อไทยรวมกันได้แต่ผมบอกว่าไม่มีทางรวมกันได้ นั่นแหละครับ ที่มันทำให้ผมตาสว่างว่าเฮ้ยพรรคเนี่ยมันเป็นพรรคแห่งความเจ้าเล่ห์ทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองได้คะแนนเสียงแม้กระทั่งแทงพรรคเพื่อไทยใส่ร้ายป้ายสีเพื่อไทยเพื่อให้ตัวเองได้รับ ได้รับคะแนนเสียงมากที่สุด โกหกประชาชนเรื่องนโยบาย โกหกเยาวชนเรื่อง เอ่อการแก้โครงสร้างของประเทศสุดท้ายมันไม่มีการแก้โครงสร้างประเทศสุดท้ายมันไม่มีอะไรเลย สุดท้ายคนที่ไปเลือกก้าวไกลไปไม่เป็นก็ใช้คำพูดคำเดียวซึ่ง พยายามจะสร้างความชอบธรรมให้ตัวเองก็คือตบัดสัตว์ ใช้คำพูดคำเดียวเลยครับตบัดสัตว์ตบัดสัตว์เพราะเพราะไม่มีเพราะไม่สามารถแก้ต่างตัวเองได้ เพราะไม่สามารถที่จะไปบอกชาวบ้านชาวเมืองได้ว่าไอ้ที่มันเกิดปัญหานี่มันเกิดปัญหาจากก้าวไกลมันไม่ได้เกิดปัญหาจากเพื่อไทยนะ แต่ ความชั่วร้ายของก้าวไกลก็โยนไปที่เพื่อไทยว่าเพื่อไทยตบัดสัตว์ตบัดสัตว์ เพื่อไทยไม่ใช่ประชาธิปไตยเป็นประชาธิปไตยจอมปลอมก็อัดไปอย่าง จนมาถึงทุกวันนี้กลายเป็นว่า ก้าวไกลจะไม่จับมือกับเพื่อไทย ก็แสดงว่าคุณวางแผนไว้ตั้งแต่แรกแล้วที่อัดเพื่อไทย เพื่อไทยถือว่าทำถูกและเพื่อไทยตัดสินใจเพื่อใครจะประนามช่าง แต่สำคัญคือประเทศต้องมาก่อน นี่สิครับพรรคอย่างนี้สิครับมันถึงเรียกว่า รักประเทศจริงๆที่ทำเพื่อประเทศชาติจริงๆหลายคนอาจจะก้าวไกลบอกเอ้ยมึงทำเพื่อผลประโยชน์ของพวกมึงมึงทำเพื่อว่ามึงหัวกันแล้วไงก็นั่นมันเป็นความชอบธรรมของคุณเพราะคุณต้องการสร้างความชอบธรรมให้คุณเพราะคุณไปเลือกก้าวไกลไง คุณก็อยากจะบอกว่าเอ้ยกูอะชอบธรรมนะเว้ยกูเป็นฝ่ายประชาธิปไตยประชาธิปไตยแล้วยังไง แล้วกินได้ไหม แล้วแก้ก็ได้ไหมโครงสร้างแล้วเป็นไหมเดี๋ยวนี้มีไหมคำว่าแก้โครงสร้างของก้าวไกลมีไหมครับมีแต่โจมตีพรรคเพื่อไทยอ่ะคุณนั่นแหละตามืดบอด ป่านนี้ยังตาไม่สว่างกันอีกเหรอ ก็เห็นเห็นอยู่ว่าก้าวไกลทำอะไรอ้าวไหนอุดมการณ์เพื่อประชาธิปไตยผมยังมองไม่เห็นเลยประชาธิปไตยอยู่ตรงไหนของก้าวไกล ผมยังมองไม่เห็นนะแก้หนึ่งหนึ่งสองเอาดื้อกูไม่สนเฮ้ยทุกคนต้องฟังฉันฉันจะแก้หนึ่งหนึ่งสองอ้าวแล้วคนอีกสามสิบกว่าล้านคนที่เขาไม่ได้เลือกก้าวไกลอ่ะ เขาต้องเห็นด้วยกับคุณเหรอ ถูกไหมครับเขาก็ไม่จำเป็นต้องเห็นด้วยกับคุณไงไม่ใช่หมายความว่าคุณใช้ได้ฉันทามติคุณได้คะแนนเยอะแต่มันเยอะในหมู่ไหนอ่ะเยอะในห้าร้อยไง มันเยอะในห้าร้อยนะคุณได้มาเป็นอันดับหนึ่งก็จริงเอาแล้วไอ้ที่เหลือเขารวมตัวกันเขาก็ถือว่าเฮ้ยนั่นก็เสียงข้างมากของเขาไงอ่ะคุณจะปฏิเสธเรื่องนี้ยังไงผมถามหน่อย สามร้อยกว่าที่นั่ง กับร้อย กับร้อยห้าสิบเอ็ดห้าสิบเอ็ดที่นั่ง อันไหนดีกว่าอันไหน work กว่าอ่ะผมถามหน่อย ก็ ถ้าตามระบบสภามันก็คือสามร้อยกว่าถูกไหมครับเขารวมตัวกันได้เขาก็จัดตั้งพรรคกันก็แค่นั้นเองเขาก็ให้ก้าวไกลจัดแล้วไงเจ้าก้าวไกลไปไม่ได้แล้วคุณจะมาแถบอกว่าเอ้ยก็เพราะพวกคุณใช้อำนาจพิเศษพวกคุณอยากได้ผลประโยชน์ก็พูดอย่างนี้ไง แล้วถ้าเกิดฝั่งนั้นเขามองว่าให้ก้าวไกลกับเพื่อไทยมันได้ผลประโยชน์ร่วมกันมาเลยจับมือกันน่ะมันต้องการที่จะล้มเจ้าเหมือนกันน่ะอ่าจะทำยังไงแล้วคุณจะให้เพื่อไทยทำยังไง เพื่อไทยไม่ได้มีภาพตรงนั้นน่ะคุณก็กำลังจะพาเพื่อไทยเข้าไปสู่ หุบเหวของคุณอ่ะแล้วเพื่อไทยเขาไม่เอาอ่ะแล้วเขาผิดเหรอเฮ้ยกูไม่เอาอ่ะมึงมึงจะพากูลงเหวกูไม่เอาอ่ะ กลายเป็นว่าเฮ้ยมึงไม่ลงมึงไม่ลงเหวกับกูมึงผิด เออมันมีคนที่แบบความคิดถึงความคิดที่โคตรเห็นแก่ตัวอย่างนี้ได้ยังไง หนึ่งพรรคเพื่อไทยเขาก็หาเสียงของเขามาด้วยตัวของเขาเองก็ไม่ได้ไปพึ่งก้าวไกลนี่มีแต่ก้าวไกลมาเกาะ กระแสของเพื่อไทยแล้วก็มาโจมตีเพื่อไทยถูกไหมครับมาโหนเพื่อไทยมาโหนเสื้อแดงเราได้คะแนนไป เอาแล้วมาถามดูว่า เอาแล้วทำไมฉันต้องไปกับแกวะเอาคนก้าวไกลตอบผมได้ไหมแล้วทำไมฉันต้องไปกับแกวะก้าวไกล เออแล้วทำไมต้องช่วยก้าวไกลเพื่ออะไร ก็ไม่ใช่พรรคก็ไม่ใช่พรรคเดียวกัน แนวทางเรื่องของการแก้โครงสร้างประเทศก็คนละเรื่องเลย ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นคุณจะเอาเหตุผลไหนมาบอกว่าคุณตาสว่าง ตาสว่างคืออะไรตาสว่างคือความเห็นแก่ตัวเหรอถ้าตาสว่างคือความเห็นแก่ตัว ของพวกคุณผมคิดว่า ผมคิดว่าพวกคุณเป็นคนที่กลุ่มคนที่ตามืดบอดที่สุดและทุเรศที่สุดนะ คือผมก็ไม่คิดหรอกว่าไอแนวความคิดของพวกคุณเนี่ยมันจะเป็นแนวความคิดที่น่าขยะแขยงแบบนี้ไง พอตัวเองไปเป็นฝ่ายค้านฟาดงวงฟาดงาไปกล่าวหาคนนู้นตบัดสัตว์คนนี้ตบัดสัตว์ ตัวคุณดีตายเหรอครับตัวคุณนี่โอ้โหโคตรเทพเลยนะโอ้โหดีเป็นคนประเสริฐเลิศศรีพูดจาตรงทุกอย่างไม่มีบิดเบี้ยวไม่มีโกหกตอแหลใดๆทั้งสิ้นเลยเหรอครับ ไปดูก้าวไกล ไปดูคนของก้าวไกล ไปดูประสบการณ์ของก้าวไกลก่อนที่จะมาว่าคนอื่นว่าคนอื่นตามืดบอดไปเช็คตัวเองก่อน ว่าตกลงแล้วคุณเนี่ยตามืดบอดหรือใครตามืดบอดกันแน่ถ้าคุณจะบอกว่าคนอื่นตามืดบอด แล้วคุณน่ะคุณตาสว่างตรงไหนผมถามหน่อย ไปก็ไปเป็นเครื่องมือให้เขาอยู่ดีไปเป็นเครื่องมือให้ใครก็ให้ก้าวไกลไง ทำไมก้าวไกลใช้ความคลั่งประชาธิปไตยมามามาครอบพวกคุณไว้เพราะอะไรเพราะพวกคุณโง่ไง เพราะพวกคุณคิดไม่เป็นไงไม่มีพิจารณาญาณไง ผมถามว่าปากท้องของประเทศเนี่ย มันเกี่ยวไหมเกี่ยวกับประชาธิปไตยไหม ประชาชนคนไทยรอความหวังอยู่มันเกี่ยวไหมอะประชาธิปไตยคุณก็แค่อ้างประชาธิปไตย นั่นคือความชอบธรรมเดียวของคุณคุณก็เหมือนกันก็บอกว่าเอ้ยเพื่อไทยเอ่อไปร่วมมือกับคนที่ฆ่าคนเสื้อแดงกับคนที่ปราบปรามคนเสื้อแดงใคร ใครไหนรัฐเนี่ยเนี่ยในรัฐบาลเนี่ยใคร คุณพีรพันธ์เหรอ อืม หรือรวมไทยสร้างชาติเหรอหรือพรรคประชาธิปัตย์พรรคประชาธิปัตย์ก็อยู่ฝ่ายค้านเนี่ย อ่ะอนุทินเหรอ หรือใครอีกพลังประชารัฐอย่างนั้นเหรอแล้วไอ้บิ๊กป้อมมาไหมก็ไม่มา ดอกเตอร์ทักษิณก็บอกว่าไอ้คนที่สร้างปัญหาคือบ้านป่าถูกไหมครับก็คือหมายถึงประวิตรเหรออ้าวเขาทำไมด่าประวิตรล่ะถ้าคุณบอกว่าไปร่วมกันก็มันก็ไม่ใช่แล้วสิ ประยุทธ์จันทร์โอชาเข้ามามีบทบาทแล้วก็ไม่มี ก็เท่ากับว่าสิ่งที่พวกคุณพูดมันโกหกทั้งสิ้นไงที่กล่าวหาเขามันไม่เป็นไปตามนั้นไงก็หน้าแตกไงพอหน้าแตกไม่รู้จะทำไงก็ตบัดสัตว์อย่างเดียวไง นั่นคือความชอบธรรมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนกับพูดกับเด็กงองแงไง คือไม่ฟังเหตุผลใดๆทั้งสิ้นกูก็จะเอาแบบนี้กูจะเอาแบบนี้กูไม่สนอ่ะ ไม่คิดถึงคนในประเทศนะคุณอย่างพวกคุณเนี่ยมันเป็นคนที่น่ารังเกียจและน่าทุเรศที่สุด ต่างคนเข้าต่างต่างคนเข้าต่างถอยคนละก้าว รวมไทยสร้างชาติก็ถอยเพื่อไทยก็ถอย ภูมิใจไทยก็ถอยพลังประชารัฐก็ถอยเพื่อให้ประเทศเดินต่อได้แต่มีพรรคเดียวที่เห็นแก่ตัวที่สุดในประเทศไทยคือพรรคก้าวไกลกูจะเอาแบบนี้กูจะเป็นแบบนี้มึงต้องยอมกูเท่านั้นเอาแล้วมึงเป็นใครล่ะครับ แล้วทำไมพวกฉันจะต้องไปยอมแกวะ ไหนไหนอธิบายเหตุผลแล้วแล้วเอาเหตุผลอะไรมาไหนที่ฉันจะต้องยอมแกเพราะอะไร ไหนพูดมาสิก็พูดไม่ได้ไปนู่นโทษคนนู้นโทษคนนี้ ดูตัวเองก่อน ไอ้ที่เข้ากับเขาไม่ได้เพราะอะไรเพราะคุณงองแงไง เพราะคุณพูดไม่รู้เรื่องไงเพราะคุณไม่เอากติกาคนอื่นเลยคุณจะเอาแต่ของคุณ จริงๆถ้าคุณแน่จริงอ่ะคุณต้องไม่ลงนะถ้าคุณต่อต้านเผด็จการเต็มรูปแบบจริงๆนะ ก็ไม่ต้องลงครับเพราะรัฐธรรมนูญปีหกสิบของใครครับประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นคนเขียน แล้วกระแดะลงมาทำไมแล้วเสลอลงมาทำไมก็ในเมื่อรู้ว่ากติกามันเป็นแบบนี้แล้วมันจะต้องเจอแบบนี้ แล้วมาแล้วมาลงทำไมก็ไม่ต้องลงสิถ้าต่อต้านเผด็จการเพราะอะไรครับ เพราะรัฐธรรมนูญปีหกสิบมันเป็นของเผด็จการก็ไม่ต้องเอาสิ ไม่ต้องยอมรับมันสิครับแน่จริงไหมก็ไม่แน่จริงอย่าเสลอกับผม ถ้าคุณจะมางัดกับผมมันคนละชั้นเพราะว่าพวกคุณไงเพราะพวกคุณคิดแบบนี้ไง แต่เอาเข้าจริงๆแล้วพวกคุณเองอะตายด้วยตัวเองทั้งนั้นน่ะพูดอะไรคุณจะมาเถียงผมตรงไหนเอาผมถามหน่อย ถ้าคุณต่อต้านเผด็จการตั้งแต่รัฐธรรมนูญปีหกสิบแล้วคุณต้องไม่เข้าร่วม คุณต้องต่อต้านเฮ้ยถ้าไม่แก้รัฐธรรมนูญฉันไม่ลงสมัครมันต้องอย่างนั้นถูกไหมครับคนมีอุดมการณ์ แต่นี่มันแหลไงมันอุดมการณ์จอมปลอมไงมันตอแหลเพื่อให้ได้คะแนนเท่านั้นแหละครับนะครับฝากไว้ถ้าเกิดคุณจะเถียงกับผม และถ้าคุณจะบอกว่าคนอื่นมืดบอดไปถามตัวเองไปเช็คตัวเองก่อนว่าตัวเองมืดบอดไหมอย่างที่ผมพูดนะฝากไว้ด้วย